นี้ คนดีที่ตั้งได้มา อบตดำก็พองามกำซื้อมาง่ายแล้วซื้อเหล้าไงลูกกูคนสิบห้าแก้วซื้อมาแล้ว แต่หัวคำแล้วนะ คุณแม่จะอ้วนวันนี้เนื้อนวลจะขอวันตา นั่งเดียวก็ได้มาสุขใจนักนะที่ได้มาดี พี่ดำคนงามได้ไงฉลามมาหนึ่งแพ็ค โอ้บจดำไม่ใจจอกแจ๊กที่ให้มาหนึ่งแพ็คไม่ใช่ดำคนนี้โอ้ แล้วดำคนไหน ไม่รู้กูตอนนี้ แต่เจอดำเหมือนกันคนนี้ ที่ไงไงมา โอ้ดำเจ้าป่าผมต้องขอกราบขอบคุณงามๆให้ดำจากกับออกเจ้าลามแม่คนงามขอบคุณนักหนา
ตายห้องเลยครูบันทิตเลยว่าบ้านแกเป็ดประจวบเลย มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเป็ดมีขาแต่ขาน้อยกว่าเป็ด
ขาน้อยกว่าเป็ด
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยสร้างรถเองสร้างรถเอง
ไม่ใช่ปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าพลอย
อ๋อหนัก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 
อันนี้ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
ปลาอุปาจาปลา
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้อง
ห้องโลกเอา <laughs> แกมาบอกเองก็แล้ว
อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยลวง
เจอต้อง
เจอต้องอะไร อามา เตี่ยตามหูมั่งกลวยมั่งกูตำเปลือโร อันดาตามมาเตกุนยิ่งไล่พัวดอกอะไรดอกตองรูตันตี เจอต้อง
เออ รู้แล้วว่าเจอกูที่นี่
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้บางบ่อล่วงใช่ไหม รู้แล้วนะ
กลับรู้แล้ว
เออ
ตึงตึง ตึงทีนี้กดลังกันเจอเปลือแล้วลองกดลังถือว่าแหววแวว
<laughs> กูเจอที่เขาไว้ใช้น้ำ
เจอตุ้ง
ใหญ่เงี้ยเร่ง ที่เขาตักน้ำในตุ้ง
อ๋อเจอกัน
ไม่จ่าย ที่เขาไว้ไงเด็กติดวาวอัน
อ๋อแปลงเปียก
โอ้โห ไอ้เทวะเขาไว้ เทวะปวดแตกแต่บาตีนนั่น
อ๋อปีเบื้องขวด
ช่วย เออ ปันนี้นะมึงเคยฟังเพลงใจแรกไหมก้องจุลพล
เพลงไรล่ะ
เทวะน้ำคองเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ย
น้องสาวเจ้าไม่นาวมั่งหรือไร เจอเปลือลวง
ไม่รู้แล้วครูกันนี่ ปันนี้นะ
เปลือ
มึงรู้จักมามา
รู้จักแต่ไม่นิด
กูไม่ได้ตามว่านิดไม่นิด ว่ามาตัวเตียวเสียงดังๆก็อยากปั่นบางไอ้ไร
อ๋อปันบางหมด
ฮันในร้อยวันดีเลยมาบางหมด ให้กูจ้องตัวตะกูไอ้กันนำสมา ให้เปรตนี้กันเนี่ย จริง เจอแก้วควรเจอแก้ว
อ๋อเจอแก้ว อ๋อวัดเตือนนี่ที่วัดปลาแก้ว
มัน
อ๋อเจอแก้ว
เออ
แล้วตึงสรุปแล้วคนลั่งเปือนนั้นเจอปลือลาวคนที่ยืนลั่งเปือนนั้น
ให้ตัวลั่งแต่ยืนนั่นก็เจอแต่ว่าก็ไหวกี่ใจอัน
อ๋อเจอโต
หอยแม่มโรตั้มที่บอกกับกู ไอ้ไรโรไม่ต้องคิดเลย คิดไปเรื่อยเลยคิดใจกับโต้นั่นแล้ว แน่นอนแหละ น้องสาว
สวัสดีค่ะ
มาจากน้อย
น้องมาจากพม่า
อ๋อ
เมื่อก่อนน้องอยู่ละน้อยแล้วก็ย้ายมาอยู่โซล่า น้องไปนคนพม่าจ้ะ
โอ้นี่ประมาณนะ แค่ได้ติงได้ไปบ้านยา ยาน้อยยาป่าเม็ดกูต้องใต้ห้องเพราะ เปรตโย เออ น้องจ้า
ค่ะ
ตอนรับป่านะ
ค่ะ ป๋ากี่ข้าวมาเลยอะคะ
ไม่กินตีกัน
แล้วป๋าหีมะ
อะไรก็ว่า
ป๋ายังไม่กินข้าวป๋าไม่หีเหรอ
ไอ้ร้อยหนู มันว่ามึงหิวไม่หิว เออไม่หิวหนู
ไม่หีนะ ทำไมไม่หีอ่ะ แต่หนูคิดว่าป๋าหน้าหีนะ
กูจัดตายโอ่งตัน มาว่ากูจอย ว่ามึงน่าจะหิว อร่อยเลย
กี่ข้าวมา
มาไม่กิน
ไม่หีแน่นะ ถ้าหีล่ะ
ไม่หิว